สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ ฟ้าพิมพ์ channel ค่ะ สาววาปีปทุมมาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้า มื้อนี้พิมสิพาพี่น้องมากินตำป่ากุ้งสดจ้าพี่น้อง ตำป่ากุ้งสดเบิ่งเด้อค่ะ สีแบบสะเดิดเลยจ้าพี่น้องจ้า อันผักก็จะมีผักกันจองจ้า แล้วก็สะระแหน่ ผักขาหรือว่าชะอมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ทูนจ้าพี่น้อง อันนี้ภาษาไทยพิมบ่รู้ว่าเอิ้นอีหยังเนาะค่ะเนาะ ทูนแล้วก็อันข้าวปุ้นจ้าพี่น้องจ้า แล้วพิมก็มีอันนี้มากินแก้เผ็ดนำ นี่จ้ะ ข้าวเกรียบปลา ข้าวเกรียบปลาทอดค่ะ แซ่บแซ่บ กรอบ กรอบดีขนาดเลยจ้าพี่น้องจ้า อันก่อนสิลงมือกิน พิมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พิมแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณเพื่อนเก่าที่ยังอยู่นำกัน ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า อันผิดพลาดขาดตกบกพร่องจั่งใดกะแนะนำพิมมาได้เด้อค่ะเด้อ แล้วกะนี่ค่ะ พิมมีน้ำนี่มานำเสนอ น้ำบักนัด ใส่มะนาวจ้ะ สับปะรดมะนาว แต่ว่าอันนี้เป็นสูตรแซ่บเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นสูตรเพื่อสุขภาพ สูตรหอมหวานมันเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดมักหวานมักแบบหอมมันนะคะ บ่ต้องเน้นว่าเพื่อสุขภาพนี่ เฮ็ดสูตรนี้ได้เด้อค่ะเด้อ แซ่บจ้ะ หอมหวานมันจ้ะ ถ้ามีน้ำแข็งบด ปั่นน้ำแข็งใส่นำแฮ่งแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า พอดีพิมบ่มีน้ำแข็งบด พิมมีแต่น้ำแข็งหลอดจ้ะ ก็เลยเอาแบบมาเทใส่นะคะเนาะ ก็แซ่บคือกันจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่มักหวานเนาะค่ะ ถ้าเฮ็ดเพื่อสุขภาพบ่มักหวานก็บ่ต้องอันนั่นพี่น้องจ๋า ใส่แต่ไอ้นมจืดไหมคะ บ่ต้องใส่น้ำเชื่อมจ้ะ แล้วก็มักเปรี้ยวก็ใส่เพิ่มบักนาวเข้าไปอีก บ่มีสูตรตายตัวจ้ะพี่น้องจ๋า เอาที่เฮามักนะคะ ชิมรสชาติที่เฮามักค่ะ ขาดอิหยังก็เติมไปได้นะคะ แต่แซ่บ แซ่บจ้ะ มา มาจ้ะพี่น้องจ๋า สุดยอดเท่านั้น ป๊าด คือจวดค่ะ มื้อนี้พิมบ่ได้ตำเองเด้อค่ะ ซื้อเพิ่นมา แซ่บจ้ะ แต่ว่าแม่ค้าเฮ็ดเส้นแล้ว เผ็ดคัก ตำป่าทะเลกุ้งสด จวดคักจวดแน่ เบิ่งแต่สีโลดจ้ะ ปลาหมึกพี่น้อง จวดจ้าดฟาดบึ้มจ้ะ สุดยอด สุดยอด แซ่บกว่าเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บแฮง กรอบดีคักจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ้า มีแต่บักพริก กินแล้วมีแต่บักพริกกองกันอยู่บ่ พิมไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ผิดพลาดจั่งใดกะมาทวงเบาๆ ใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อ พิมขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่ยังอยู่นำกัน ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะ ผิดพลาดประการใดกะมาทวงเบาๆ ใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อ พิมฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พิมแหน่เด้อจ้า ฟ้าพิม channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ